สื่อชื่อดังเผยกาละแมโดนด้วย กาละแมมีชื่ออยู่ในกลุ่มพนักงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่อง สาม ประกาศลดระลอกใหม่ สื่อดังอย่าง ที วี Digital Watch dot com นะครับรายงานจากช่อง สาม นะครับว่าได้มีการลดพนักงานอีกรอบนะครับโดยเป้าหมายลดพนักงานกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนพนักงาน หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับได้ปรากฏว่าหนึ่งในรายชื่อพนักงานที่ถูกปลดคือกาละแมพัชรศรีเบญจมาศนะครับและนินากุลนัดดานะครับซึ่งสองรายนี้เนี่ยเป็นพนักงานฝ่ายข่าวจนทำให้พนักงานหลายคนต่างแปลกใจเนื่องจากไม่ทราบมาก่อนว่าทั้งคู่มีชื่อเป็นพนักงานประจำนะครับรายงานข่าวยังแจ้งอีกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับนายสุรินทร์ กิษยาพงษ์พันธ์นะครับกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจทีวีนะครับบริษัท บี ซี World ได้จัดประชุมแผนการลดขนาดขององค์กรเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและแนวทางธุรกิจนะครับเพื่อลดความซ้ำซ้อนในการทำงานพร้อมกับยกเลิกบางแผนกที่ไม่จำเป็นโดยเน้นคัดเลือกพนักงานที่มีคุณภาพเอาไว้เพื่อให้องค์กรสามารถรับมือกับปัญหาพิษจากเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับจากการระบาดของปัญหาโควิด สิบเก้า ที่กำลังส่งผลกระทบต่อธุรกิจทีวีดิจิทัลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะมีความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็ยังเป็นข่าวที่ยังไม่ได้ยืนยัน แต่ว่าทางสื่อดังอย่าง ที วี Digital Watch เนี่ยได้ออกมาพูดแบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน